เปิดตัวคณะกรรมการบริหารกีฬากอล์ฟจังหวัดเชียงใหม่ ชูวิสัยทัศน์พัฒนาวงการกอล์ฟสู่ระดับนานาชาติ เมื่อเร็วๆนี้ครับ นายสหทัศน์ เที่ยงศรีได้รับมอบหมายจากสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ให้ดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายกีฬากอล์ฟเชียงใหม่ ด้วยวาระการปฏิบัติหน้าที่ 4 ปี โดยหลังรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นายสหรัฐก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ เพื่อร่วมขับเคลื่อนภารกิจสำคัญต่างๆ โดยการเปิดตัวคณะกรรมการชุดใหม่จัดขึ้นณห้องบอลรูมสนามกัสซันพาโนรามากอล์ฟคลับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่งประธานฝ่ายก็ได้แนะนำคณะกรรมการพร้อมทั้งกล่าวถึงนโยบาย แนวทางในการบริหารงาน เพื่อยกระดับกีฬากอล์ฟของจังหวัดเชียงใหม่ให้ก้าวไกลพร้อมนโยบายหลักและก็แนวทางในการพัฒนากีฬากอล์ฟจังหวัดเชียงใหม่ นายสาทัศน์เที่ยงศรีประธานฝ่ายกีฬากอล์ฟจังหวัดเชียงใหม่เน้นย้ำถึงนโยบายสำคัญที่จะเป็นรากฐานในการพัฒนาวงการกอล์ฟของจังหวัด โดยพัฒนาและก็ยกระดับกีฬา วอลเลย์ กีฬากอล์ฟเยาวชน มุ่งเป้าให้การผลักดันนักกีฬากอล์ฟเยาวชนของเชียงใหม่สู่ระดับประเทศและก็นานาชาติ ส่งเสริมการแข่งขันทุกระดับ สนับสนุนกีฬากอล์ฟระดับประชาชนและก็อาวุโสให้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ โดยเน้นย้ำเรื่องความโปร่งใสยุติธรรม และก็มีหลักการคัดเลือกนักกีฬาที่ชัดเจน เสริมสร้างผู้ตัดสินกีฬากอล์ฟฝ่ายกอล์ฟจะสนับสนุนและก็ให้แนวทางสำหรับผู้ที่สนใจ ในการอนุญาตผู้ตัดสินกีฬากอล์ฟของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทย ระดมทุนสนับสนุนกีฬากอล์ฟแสวงหารายได้เพื่อเป็นทุนสนับสนุนและก็พัฒนานักกอล์ฟของจังหวัดเชียงใหม่ เช่นการขอสปอนเซอร์ การจัดกอล์ฟการกุศลและก็การจำหน่ายของที่ระลึก ส่งเสริมการขึ้นทะเบียนนักกีฬา ประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้นักกีฬาในทุกระดับสมัครสมาชิกเป็นนักกีฬาของจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้สิทธิประโยชน์สำหรับนักกีฬาตัวแทนของเชียงใหม่เพื่อเป็นการส่งเสริมและก็สนับสนุนนักกีฬาตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ทางฝ่ายกีฬากอล์ฟได้จัดเตรียมสิทธิประโยชน์ต่างๆไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องแต่งกาย นักกีฬาก็จะได้รับเสื้อผ้าร่มหมวก สิทธิในการฝึกซ้อม นักกีฬาจะได้รับสิทธิในการฝึกซ้อมที่ M Sport Driving และก็สนามกอล์ฟในเครือกัสซันทั้งหมด 3 แห่ง เพื่อพัฒนาฝีมือและก็เตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน การดำเนินตามนโยบายเหล่านี้ คาดว่าจะช่วยสร้างฐานรากที่แข็งแกร่งให้กับวงการกอล์ฟของเชียงใหม่ และก็ผลักดันให้นักกีฬาก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นต่อไป